จะสอนโหลด Minecraft นะ ในคลิปผมเองนะ คลิปผมเองนะ คลิปผมเองเนี่ย คลิปนี้ มันจะอยู่ใต้ล่างคอมเมนต์นะ ไม่ใช่ใต้ล่างอันเนี้ยนะ
อะไรเหรอ
ใต้ล่างคอมเมนต์
ไหนดูหน่อยสิ
ลิงก์นี้ไม่ต้องเข้านะ ลิงก์อันที่สองไม่ต้องเข้า
อ๋อ ถือดอกไม้
เนี่ยก็เวอร์ชัน 1.19 กดโหลดนะ
ถือดอกไม้
เดี๋ยวผมจะมา
กินขนมไหม
เอา Minecraft เวอร์ชัน 1.18.0 นะ เอ๊ะ ใช่ๆ นะ 1.8.0 มาให้นะ จบนะ ลิงก์นี้ไม่ต้องเข้า ถ้าใครอยากรู้ก็กดไปเถอะนะ สอนโหลดด้วยนะครับ ก็แค่นี้ก็มาเตือนเฉยๆนะครับ มาเตือนนะ ก็มันจะอยู่ใต้ล่างคอมเมนต์